ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ทำไมยังเอาสามีอยู่หมัด อยากรู้ว่าไม้เด็ดของเอ็มนี่มีอะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยนะคะ วันนี้เอ็มจะมาบอกหมดเปลือกเลยค่ะ
ทำไมถึงมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต
น่าจะเป็นตอนช่วงเราเจอกันใหม่ๆ ผมชอบเที่ยว ใช่ใช่พวกอาบอบนวดอะไรก็ไปเรื่อย
เฮ้ยไม่ใช่
ชอบตรงเล่นตัวเองนี่แหละแม่คำมั่นสัญญาอะไรที่ทำให้รู้ว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกคนนี้มาเป็นพ่อของลูก
เขาจะดูแลเอ็มให้ดีเหมือนนางฟ้าเหมือนที่พ่อดูแลเอ็ม
ตั้งแต่แม่กู้ร่างกลับมาแซบที่รักก็อยากสะกิดชวนเรา love scene
ก็ต้องตอบว่า yes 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 yes
เย็นเย็นเย็น
ภรรยาเราสวยขึ้นมากเลยไหมคะ
กระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะ ใช่
เลิกนิสัยปากไวได้ไหมหงุดหงิดทีไรต้องพูดแรงสะเทือนเมียทุกครั้ง
คือเขาว่าอยากให้เราออกไปไหนมาไหนเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เผลอพูดออกมาว่า ก็ออกไปเองก็ได้ แม่คนอื่นเขายังทำได้เลย มันเป็นการเปรียบเทียบ เหมือนกับว่าสิ่งที่เอ็มทำอยู่ไม่ดี แต่เขาไม่ได้ตั้งใจเอา
หลับหนีว่ะ
หนีปัญหาไปแล้ว ครอบครัวยุค 5G กิจกรรมร่วมกับลูกต้องทันกระแส
เอ้ยวันนี้ไม่ได้มากันแค่คุณพ่อคุณแม่เราพาดาว TikTok มาด้วย เดี๋ยวเชิญดาว TikTok มาเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองก่อนลูกชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
นาฬิกา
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 มีไหมเรามีโทรศัพท์
นี่ไงนี่ไง
เขินเอาหน้าเมื่อกี้หัวมาละเมื่อกี้หัวมาละ
เพราะอะไรคู่เราจึงเป็นเหมือนของขวัญที่ทำให้ชีวิตรักของเราลงตัว
ต้องติดตามเทปนี้ครับผม
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ